ว่าไงพี่ อ้าเหอ เฮ้ยสู้ได้สู้ได้ ว้าวโอเคอยู่โอเคสู้ได้ครับสู้ได้ โอ้โหสู้ได้ก็บ้าแล้ว <laughs> โอ้โหล่วงโอ้โห มีดอะไรวะน่ะโค้งได้เรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้มีดเวน <laughs> มีดมันโค้งได้โอ้ยเกินปัญญากูเลย แห่งไอ้มีดเลว โอ้ชิบ ถ้าอยู่หลังกำแพงนี้มีดจะโค้งไม่ได้โอเคมันทำยังไงวะให้เลือดมันเพิ่มมันต้องตีตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้เราติดปัญหาเรื่องเลือดอย่างเดียวเนี่ยอย่างอื่นไม่เป็นปัญหาเลยเนี่ยโอเค รอไปลูกรอไปรอไป
Well,
ว้าว
thou art of passing. Put these
ฮะ
foolish ambitions to rest.
ฮะ ระยะมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ <laughs> ไอ้ปวดสมองจี๊ด <laughs> อยากได้ลูกไฟเว้ย อ๋อชิปกดหลบไม่ทัน โอ้โห ใช้โล่กันก็ไม่ได้ด้วย โอเค เอาละค่อยๆตัดเงื่อนไขไป สู้ได้สู้ได้สู้ได้เราเพียงแค่ว่าต้องหลบทุกดอกทุกดอกเลยมันสู้ได้เงื่อนไขมันสู้ได้ โอ้ชิปโอ้โห แต่ไอ้มีดนี่เงื่อนไขยากถ้าเราต้องเล่นระยะใกล้แล้วก็ติดชิดกำแพงเพื่อไม่ให้มันขว้างมีดโอ้โห แล้ว พวกท่าแบบโจมตีหมู่ล่ะมีหรือว่าได้อยู่ ได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละ เกมนี้มันแข่งความอดทนนี่ว่ะ ใจเย็นใจเย็นคลิปนี้เราต้องได้บอสสัก ตัวหนึ่ง Margit โอ้จบโอ้โหแม่งระยะดาบเร็วกว่า อ๋อ สองทีติดสถานะ โอ้ชิปโอ้ย โอ้ชะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอเคจังหวะได้ โอ้โหหลบเร็วเกิน เอ้าแม่งโอ้โห วัดชิบโอ้โห
Foolish ambitions to rest. Well,
ว้าว
thou art of passing skill. Warrior blood must truly run in thy veins.
โอ้โห โอ้ย โอ้โหยังจะไม่ โอ้โห
Foolish ambitions to
โอ้ยเร็วเกิน
Well, thou art of passing skill. Warrior blood must truly run in thy veins. Tarnished.
โอ้โหโห โอ้ย โอ้ เย้ <laughs> วู้ฮู้ ได้มา 200,000 ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนถึงตรงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ